ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่เจ็ดสิบสามเปลวเพลิงสีม่วงออกจากปลายนิ้วเพลิงม่วงกำลังริบหรี่และไม่ได้จับสายตาเนี่ยเลยราวกับว่าสามารถดักจับได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามเปลวเพลิงสายนี้เป็นสิ่งที่ตัววังหลินแทบไม่สามารถเรียนรู้ได้ หลังผ่านการฝึกซ้อมกับซือทูนานมาหนึ่งเดือน เปลวเพลิงนี้คือเปลวเพลิงมาร ใช้เวลาปานสวรรค์ในร่างกายเพื่อเป็นเชื้อเพลิงเพลิงถูกสร้างขึ้นจากนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเพลิงมาร จากคำพูดของซือทูหนานเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางทั่วไปทุกรายจะตายทันทีเมื่อไปเผชิญหน้ากับวิชานี้ ใบหน้าของวังหลินก็เยือกเย็นขณะเปลวเพลิงเคลื่อนไหวระหว่างนิ้ว ต้องขอบคุณความริบหรี่ของเปลวเพลิง วังหลินจึงดูชั่วร้ายมากเมื่อชี้ไปที่ชายกลางคนจังหวะที่หมอกดำเข้าใกล้เปลวเพลิงมารบนนิ้ววังหลินก็พุ่งออกไป แล้วรวมเข้ากับสายหมอก เพียงแสงกระพริบหมอกดำก็เริ่มหมุนราวกับน้ำเดือด หมอกดำเริ่มปั่นป่วนรุนแรงและหยุดลงห่างจากวังหลินไปสามนิ้วก่อนจะถอยกลับ ขณะมันล่าถอยก็เกิดเสียงร้องไห้ภายในหมอกดำนั้น วังหลินก็เยาะเย้ยเขาพุ่งตัวออกไปและแส้ฟาดวิญญาณปรากฏเขาฟาดแส้ไปหลายครั้งในหมอกดำหมอกดำก็หมุนอย่างรุนแรงราวกับกำลังพังทลาย ตัวเขาไล่ตามหลังอย่างกระชั้นชิดและกวัดแกว่งแส้ฟาดวิญญาณ ขณะท่ามกลางทั้งสามคนที่เฝ้าดูใบหน้าของเจ้าชิงชานั้นแปรเปลี่ยนไป น้องเจ็ดหยุดขณะเจ้าชิงชาเอ่ยเขาตบกระเป๋ากงล้อแสงก็ปรากฏดวงตาเกิดเป็นแสงประหลาดเขากำลังจะโยนมันออกไปแต่วังหลินกลับเผชิญหน้าและพูดว่าเจ้าไปซะเจ้าชิงช้าเนี่ยก็เยาะเย้ยแทนจะถอยกลับเขากลับเคลื่อนตัวเร็วขึ้นและโยนกงล้อเข้าหาวังหลิน วังหลินก็เผยใบหน้าดูถูกขนาดชี้ไปที่ราชรถสังหารเทพ ปลดปล่อยผนึกหลังพูดสองคำนั้นเสียงคำรามสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณก็ดังออกมาจากราชรถ เสียงคำรามแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่ยอมใครไม่ยอมทั้งต่อสวรรค์ไม่ยอมทั้งต่อปฐพีไม่ยอมต่อเซียนไม่ยอมต่อปีศาจไม่ยอมอ่อนคอยทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้ ร่างเจ้าชิงช้าในก็หยุดใบหน้าก็ซีดเขาหันหน้ากลับมามองราชรถสังหารเทพยังตกตะลึงก่อนจะรีบถอย วิญญาณอสูรยักษ์ตัวสูงกว่าร้อยฟุตออกจากราชรถสังหารเทพ มันเงยหน้าขึ้น มันเผยดวงตาที่เย็นชา และเปล่งแสงชั่วร้ายที่ทำให้ใครทุกคนร่างกายสั่นสะท้านขณะอสูรปรากฏตัวป้ายเว่ยก็ถอยกลับไปไม่มีอาการลังเล เขาไม่หยุดจนกว่าจะห่างออกไปหนึ่งพันฟุต และจ้องอสูรตัวนั้นด้วยดวงตาหวาดผวาส่วนสตรีที่อยู่ขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายใบหน้านางก็เปลี่ยนไป นางรีบล่าถอยไปหลายร้อยฟุตสายตาของนาง ดูหวาดกลัวอสูรตัวนี้มาก หากพวกเขาตอบสนองเช่นนี้คงไม่ต้องพูดถึงศิษย์คนอื่นของกองกำลังสีม่วงพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจเสียงคำรามก่อนหน้าสั่นสะเทือนจิตใจหลายคน บางคนไม่สามารถยืนอยู่ในห้วงอากาศได้เพราะพลังปราณในร่างถูกป้องกัน ท่ามกลางเหล่าเซียนรอบๆยังมีผู้อาวุโสคุมประพฤติด้วยเช่นกันพวกเขาทั้งหมดลอบกลดาพวกเขาตระหนักได้แล้วว่าการต่อสู้ระหว่างศิษย์ของท่านบรรพชนไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเข้าไปยุ่งได้ ศิษย์ที่ถูกท่านบรรพชนรับไว้จะเป็นคนธรรมดาได้ยังไง พวกเขาประเมินศิษย์คนนี้ต่ำเกินไป เพราะเข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นเพียงขั้นแปลงวิญญาณระดับต้นแต่ความแข็งแกร่งการต่อสู้ของเขาทำให้แม้แต่เซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายยังตกใจ ศิษย์รอบๆทั้งหมดถอยกลับและมองวังหลินด้วยการตกใจ แต่ในนั้นยังแฝงความเคารพนับถือเข้าไป ความแข็งแกร่งที่เคารพจากคนอ่อนแอไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน สิ่งนี้เป็นกฎที่ตั้งเอาไว้ในโลกแห่งเซียนดวงตาเย็นเฉียบนั้นมองเจ้าชิงชา และเอ่ยว่าสังหารเขาข้าจะให้เจ้ากลืนวิญญาณของมันเป็นรางวัล วิญญาณอสูรนั้นค่อยๆหันหัวของมันมองวังหลินและคำราม คราวนี้มันพุ่งไล่ล่าเจ้าชิงชา จนโซ่ที่เชื่อมต่อกับอสูรและราชรถปรากฏ ทว่าโซ่ตรวนถูกดึงเอาไว้อย่างสมบูรณ์ทำให้เกิดเสียงราวกับพวกมันเนี่ยกำลังจะแตกหัก แม้กระทั่งราชรถสังหารเทพก็ถูกดึงพร้อมกับอสูรวิญญาณ สีหน้าของเจ้าชิงชานั้นเปลี่ยนไป น้องสามและน้องสี่ลงมือได้เลย วังหลินก็เยาะเย้ยเมินเฉยเจ้าชิงชา ขณะใช้แส้ฟาดวิญญาณนั้นต่อไปเรื่อยๆ เสียงร่ำไห้ในหมอกก็ดังสามลมหายใจหมอกดำแตกสลายแปรเปลี่ยนเป็นชายกลางคน ชายกลางคนใบหน้าซีดขณะร่างเขาล่อนลงขาทั้งสองข้างสั่นเกือบจะสลบ ขณะแส้ของวังหลินมาถึงก็ฟาดจนวิญญาณดั้งเดิมเขาออกจากร่าง ตัววังหลินเก็บแส้ฟาดวิญญาณและนำธงวิญญาณออกมา เพียงสะบัดทีหนึ่งวิญญาณดั้งเดิมหลายดวงก็โผล่ทะลุเข้าหาชายกลางคน หลังจากทำเรื่องนี้ทั้งหมดตัววังหลินลอยขึ้นกลางฟ้าและมองรอบๆห่างออกไปไกลศิษย์ทั้งหมดของกองกำลังสีม่วงก้มศีรษะลงและไม่กล้าสบตาแม้กระทั่งผู้อาวุโสคุมประพฤกษ์ยังก้มต่ำ จิตใจพวกเขาแต่ละคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว วังหลินคนนี้มาจากดาวเซียนไร้คาบเขามีวิชาเช่นนี้ได้ยังไง คำถามนี้เกิดในใจ ท้ายสุดสายตาวังหลินก็มองยังไปเว่ยและสตรีขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายเอ่ยถามว่าท่านทั้งสองยังต้องการต่อสู้หรือไม่ ไปเว่ยเองก็ส่ายหน้า ส่วนสตรีพูดว่าน้องเจ็ดวันนี้เจ้าแสดงความสามารถได้ดีจริงๆหากมีโอกาสเราสามารถปะมือกันครั้งอื่นได้เสมอวังหลินก็พยักหน้าสะบัดแขนวิญญาณดั้งเดิมที่กำลังไล่ล่าชายวัยกลางคนก็หยุดและกลับมา จากนั้นเขาก็ดูดกลืนมันให้กลับเข้าสู่ธงวิญญาณที่อยู่ในวิญญาณดั้งเดิม วิญญาณดั้งเดิมของชายกลางคนเต็มด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้เขากลัวอย่างแท้จริง ก่อนหน้าเขาใช้วิชาต้องห้ามร่างอวตารเพื่อเปลี่ยนร่างตัวเองไปเป็นมารอมตะ ร่างกายควรจะสามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เขาไม่สามารถกลืนกินกระบี่และดาบได้ จากนั้นเปลวเพลิงที่ดูอ่อนแอก็บุกเข้าสู่ร่าง เปลวเพลิงทำให้ร่างมารอมตะของเขาพังทลาย แต่ยังหลงเหลือเพียงเศษเสี้ยว เปลวเพลิงนั้นทำให้โลหิตในร่างระเหยขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และนี่ยังไม่จบแค่นั้น แส้ประหลาดยังโจมตีเขาต่อเนื่อง เกิดความเสียหายผ่านร่างกายตรงเข้าสู่วิญญาณ การโจมตีครั้งสุดท้ายทำให้วิญญาณดั้งเดิมของเขาหลุดออกจากร่าง ทั้งวิชาเซียนและสมบัติวิเศษต่างก็ทำให้จิตใจก็สั่นเทา จากนั้นเขาไปเผชิญหน้ากับเสี้ยววิญญาณขั้นแปลงวิญญาณที่ไล่ล่า หากตัวเขาไม่เรียกพวกมันกลับไป เขาคงต้องทำลายตัวเอง และสูญเสียระดับบ่มเพาะครั้งใหญ่เพื่อหนีเอาชีวิตรอด ส่วนเจ้าชิงชาไม่ว่าเขาจะไปได้เร็วแค่ไหน ก็ไม่สามารถหนีรอดอสูรวิญญาณไปได้ ขณะกำลังถูกตี แสงที่อ่อนโยนก็ลงมาจากฟากฟ้า มีจุดแสงหลายจุดในลำแสงนั้น ซึ่งรวมตัวกันเกิดเป็นชายชราคนหนึ่ง ชายชรามีรอยยิ้มอ่อนโยน ก่อนจะโบกมือไปยังอสูรวิญญาณ อสูรสวรรค์ตัวดี อสูรวิญญาณเห็นแบบนั้นถึงก็เกิดความหวาดกลัวและเตรียมตัวจะหนี ชายชราส่ายหน้า โบกมือทีหนึ่ง อสูรวิญญาณล่ำร้อง ร่างมันเริ่มหด จากนั้นชายชราก็โยนอสูรวิญญาณกลับเข้าหาราชรถ ราชรถกลับคืนกลายเป็นกับดักอสูร เจ้าชิงชาใบหน้าซีดมากและเอ่ยว่า คำนับท่านอาจารย์ ปลายเว่ยและสตรีขั้นแปลงวิญญาณก็พูดว่า คำนับท่านอาจารย์ ส่วนชายวัยกลางคนที่ยังไม่ได้กลับเข้าร่าง ตอนนี้เป็นวิญญาณอยู่ก็พูดว่า ศิษย์คำนับท่านอาจารย์ ตอนนี้ศิษย์โดยรอบของกองกำลังสีม่วงต่างโค้งคำนับและคารวะ ชายชราก็พยักหน้าสะบัดมือทีหนึ่ง วิญญาณดั้งเดิมของชายวัยกลางคนก็กลับเข้าสู่ร่าง วิญญาณของเขากลับเข้าร่าง แต่ยังมีอาการบาดเจ็บหลงเหลืออยู่ หลังทำเรื่องนี้แล้ว เขาก็มองวังหลิน ตามจริงแล้ว เจ้าต้องพบเจอข้าเมื่อก่อนหน้านี้ วังหลินเองสะบัดแขน กับดักวิญญาณก็กลับเข้าสู่มือ เขามองชายชราและพูดว่าผู้น้อยวังหลิน คำนับผู้อาวุโสเทียนหยุน ชายชราก็มองตำหนักไผ่ม่วงที่เกือบถูกทำลายเนื่องจากการต่อสู้ใหญ่ เขาพูดขึ้นว่า ตำหนักไผ่ม่วงเป็นชื่อที่ดีนะ ก่อนจะชี้ไปยังตำหนัก แสงสีขาวก็ล้อมรอบสิ่งก่อสร้าง ก่อนที่มันจะถูกฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ เหมือนไม่เคยเกิดการต่อสู้มาก่อน วิชานี้ทำให้จิตใจวังหลินสั่นสะท้าน วังหลิน ตอนที่ข้าเห็นเจ้าบนดาวซูสคุป ข้าเกิดแรงกระตุ้นจะรับเจ้าเป็นศิษย์ เดิมทีข้าวางแผนจะรับเจ้าเป็นศิษย์สายนอกเป็นเวลาร้อยปี แต่เมื่อข้าเห็นเจ้าอีกครั้ง ข้าจึงได้เปลี่ยนความคิด วังหลิน เจ้าจะรับข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าไหม เพื่อฝึกฝนเต๋าแห่งสวรรค์และกลายเป็นศิษย์ที่แท้จริงของกองกำลังสีม่วง เขาเริ่มพูดแบบจริงจัง วังหลินก็มองเทียนหยุน หลังจากนั้นคุกเข่าข้างหนึ่ง และพูดว่าศิษย์วังหลินขอคำนับท่านอาจารย์ ดีมาก เทียนหยุนก็หัวเราะ เจ้าจะไม่ปลดปล่อยน้องห้าของเจ้าหรือ หากเจ้าช้าเกินไป อาจารย์เจ้าอาจจะต้องรับศิษย์เพิ่มอีกคนเร็วๆนี้ วังหลินก็เอ่ยว่าข้าสามารถปลดปล่อยวิญญาณดั้งเดิมของน้องห้าได้ แต่อีกสองคนหยาบคายกับข้า เช่นนั้นข้าไม่สามารถปลดปล่อยพวกเขาได้ เทียนหยุนนั้นก็คิดก่อนจะยิ้มและพูดว่าดี วิญญาณดั้งเดิมของนางก็ได้รับอิสระจากการผนึกที่ขังเอาไว้ในธงวิญญาณ แสงสีม่วงก็ลอยจากปากวังหลินและแปรเปลี่ยนเป็นร่างหญิงสาวห่างออกไปหลายฟุต เมื่อนางปรากฏตัวก็โกรธอย่างมากและกระโจนเข้าหาวังหลิน แต่ตัววังหลินก็ไม่ได้คิดจะเคลื่อนไหวเพียงแค่มอง เทียนหยุนเลยเอ่ยว่าพอแล้ว เพียงคำเดียววิญญาณดั้งเดิมของหญิงชุดม่วงก็พังทลายกลายเป็นจุด และด้วยการสะบัดมือเทียนหยุนก็เก็บรวบรวมจุดแสงทั้งหมดไว้ใต้แขนเสื้อ จิตใจของหวังหลินเนี่ยก็สั่นสะท้าน ขณะมองตำแหน่งที่หญิงชุดม่วงหายไป และคิดอย่างเงียบๆ พวกเจ้าทั้งหมดไปได้ หวังหลินอยู่ต่อ เทียนหยุนเนี่ยพูดขึ้น ป้ายเหวยก็รีบน้อมคำนับ เขาหันตัวและจากไป ส่วนสตรีขั้นแปลงวิญญาณ ใบหน้ายิ่งเคารพยิ่งกว่าก่อนจะจากไป ชายวัยกลางคนกับเจ้าชิงชานั้นทั้งคู่มีใบหน้าหม่นหมอง โดยเฉพาะเจ้าชิงชาที่มีใบหน้าไม่ชอบใจนะ นั่นเป็นการสื่อความหมายก่อนจะจากไป ศิษย์คนอื่นทั้งหมดของกองกำลังสีม่วงค่อยๆจากไป ทัศนคติต่อวังหลินเปลี่ยนไป ไม่มีใครในกองกำลังกล้าหยาบคายต่อหน้าวังหลินนับตั้งแต่วันนี้ วังหลินยืนอยู่ข้างเทียนหยุน อย่างเคารพและก้มศีรษะลง พลังของเทียนหยุนเกินกว่าที่เขาจินตนาการไปไกล เขารอบใช้สื่อทูหนานมาเปรียบเทียบและต้องยอมรับว่าสื่อทูหนานยังห่างชั้นกับเทียนหยุนอยู่อีก นอกจากนั้น สื่อทูหนานไม่สามารถใช้วิญญาณดั้งเดิมแตกสลายด้วยคำพูดเดียว และฟื้นคืนทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่สะบัดมือ นี่ถือเป็นขอบเขตของวิชาเทพแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่เซียนธรรมดาทั่วไปสามารถทำได้ ช่วงเวลาระหว่างหนึ่งเดือนที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน สื่อทูหนานอธิบายความแตกต่างของรูปแบบวิชาที่พวกเซียนใช้กัน และสิ่งที่ตัววังหลินติดใจมากสุดก็คือ วิชาเทพ วิชาที่ใช้พลังปานสวรรค์ไม่ได้ถูกนับว่าเป็นวิชาเทพโดยทันที วิชาเทพที่แท้จริงเป็นวิชาทรงพลัง ต้องมีผนึกของสมาพันธ์เซียน ซึ่งยกให้แก่ผู้นำดาวเคราะห์เซียน ทว่าผนึกนั้นต้องการสืบทอดขณะวิชาเทพต้องใช้เวลาผนึกและบทไล่ หลังจากดินแดนสวรรค์ล่มสลาย วิชาเทพจำนวนมากก็สูญเสียไป เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนวิชาเทพค่อยๆลดลงวิชาเทพถูกแบ่งออกเป็นระดับต่ำกลางและสูงยังมีระดับสุดยอด แต่มันหายากมากซึ่งซือทูหนานก็ได้ยินเพียงแค่ข่าวลือเขาจึงไม่ได้พูดถึงมันอีกส่วนสามวิชาสังหารที่ซือทูหนานสอนให้แก่วังหลิน สามสิ่งนี้เขาได้มาจากวิชาเทพระดับต่ำที่ไม่สมบูรณ์ซึ่งเย่วูโหยได้มาอีกทีซือทูหนานเนี่ยไม่สามารถคัดลอกมันเขาจึงทำได้เพียงแค่เลียนแบบมัน หลังจากศึกษาไปได้หลายปี เขาก็ได้รับสามวิชาสังหารจากมัน สามวิชานี้มีลักษณะของมารร้ายเพราะซือทูหนานนั้นอยู่บนเส้นทางแห่งมารเทียนหยุนยืนอยู่เงียบๆนอกตำหนักไผ่ม่วง ไผ่ รอบด้านก็เงียบวังหลินยืนอยู่ที่นั่นเพราะกระเทียนหยุน เขาไม่รู้ว่าอาจารย์คนใหม่ของเขามีนิสัยเช่นไรเขาไม่สามารถมองออกว่าอาจารย์กำลังคิดอะไรอยู่ทว่าจากใบหน้าของเทียนหยุนเขาไม่ได้ดูโกรธหรือโมโห หลังผ่านไปเวลานานเทียนหยุนถอนหายใจ เขามองวังหลินและเอ่ยว่าคำว่าไผ่ ไม่เร็วมีกลิ่นอายบางอย่างออกจากคำพูดนี้ซึ่งสามารถทะลวงสวรรค์ได้ ใช่แล้วมีคนที่เจ้ารู้จักดีได้ฝึกฝนเส้นทางแห่งการหลังจากนั้นเขาหยุด คนผู้นี้มีเศษเสี้ยวกลิ่นอายแห่งมารร้ายที่เกาะกุมในตัวเจ้า หัวใจวังหลินสั่นแม้สีหน้าจะไม่เปลี่ยนแต่ความคิดแล่นไปไกล ความทรงจำของเขาเพ่งไปยังศิษย์พี่สองซึ่งเป็นคนใช้วิชาต้องห้ามร่างอวตารเพื่อรับร่างกายมารอมตะจากนั้นเขาตัดสินใจถามว่าศิษย์รู้จักคนผู้หนึ่งจริงๆแต่เราแยกทางกันตอนเดินทางมาที่นี่ แต่ให้เขามาจากดาวเทียนหยุนมันก็คงดีในสายตาของอาจารย์เจ้าไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้ชั่วร้ายคนผู้หนึ่งเพียงต้องตามความปรารถนาของตนชะตาสวรรค์ชะตาสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอยู่กับโชคชะตาตราบใดที่หัวใจกำหนดแน่วแน่เช่นนั้นก็สามารถฝึกฝนเต๋าที่มีอยู่หลายล้านรูปแบบได้วังหลินก็เห็นด้วยเขาคิดถึงวิชาที่ศิษย์พี่สองใช้ซึ่งแทบจะเป็นวิชามารโดยธรรมชาตินี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเล่าความจริงแทนที่จะโกหกและถูกเทียนหยุนจื้อมองออกเจ้าไปพักผ่อนให้ดีเถิดสามเดือนนับตั้งแต่นี้จะเป็นการเฉลิมฉลองวันเกิดของข้าเซียนที่แข็งแกร่งจากดาวเทียนหยุนและดาวใกล้เคียงจะเข้ามาข้าจะใช้โอกาสนี้ประกาศรับเจ้าเป็นศิษย์และให้ผู้คนบนดาวเทียนหยุนเกิดความประทับใจกับเจ้า ข้ารู้ดีว่าเวลามันสั้นศิษย์พี่ของเจ้าจะมาบอกเจ้าเรื่องนั้นเพิ่มที่หลัง ขณะเทียนหยุนเอ่ยเขาก็เดินออกไปและค่อยๆหาย วังหลินก็ส่งเทียนหยุนด้วยความเคารพ ขณะเข้าไปยังตำหนักไผ่ม่วง ในห้องรับของชั้นที่สามตำหนักไผ่ม่วงวังหลินถอนหายใจ ขณะมองรอบๆด้วยดวงตาเป็นประกาย ดูเหมือนว่าข้าจะตั้งหลักในสำนักชะตาสวรรค์ได้แล้ว ยังดูเหมือนว่าข้าไม่สามารถเป็นคนดีได้ คนที่อยู่เหนือขึ้นไปจะได้รับโอกาสที่ดีกว่าในการอยู่และเอาตัวรอด เป็นไปได้ว่าเทียนหยุนให้ความสนใจตลอดเวลา และเขาเห็นสมบัติที่ข้าใช้ทั้งหมดอย่างชัดเจน ราชรถสังหารเทพก็ดี แต่กุญแจสำคัญคือกระบี่สวรรค์ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสิ่งที่ข้าคาดการณ์ หากข้าต้องการฝังรากที่นี่อย่างมั่นคง ข้าไม่สามารถซ่อนกระบี่สวรรค์ได้ ไม่มีทางที่ข้าจะซ่อนกระบี่สวรรค์จากเทียนหยุน และข้าไม่มีสิ่งใดที่สามารถใช้ป้องกันตัวจากเขาได้ ข้าเชื่อว่าเทียนหยุนไม่แบกหน้ามาขอจากศิษย์ตัวเอง หากแม้ว่าเขาจะขอ ข้าก็เพียงแค่ยื่นมันให้ตรงๆ และอาจจะได้ประโยชน์ดีกว่า วิชาต้องห้ามร่างอวตารของพี่สองนั้นดีเยี่ยมจริงๆ ตอนนี้ระดับบ่มเพาะของข้าบรรลุมาถึงระดับต้นสูงสุดแล้ว ระหว่างบททดสอบมนุษย์ ข้าได้พบเจอวงจรนับไม่ถ้วน และทำให้จิตใจแห่งเต๋าเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ในบททดสอบของมนุษย์ ข้าจึงสามารถรู้แจ้งเต๋าแห่งสวรรค์ และได้รับความกระจ่างในเขตแดนของข้า ทว่าการจะบรรลุระดับกลางนั้น ข้าจำเป็นต้องได้หินหยกสวรรค์ จำนวนหินหยกสวรรค์ที่ข้ามีตอนนี้ไม่เพียงพอ หลังจากคิด ตัวก็ส่งกฎเกณฑ์ออกไปเพื่อป้องกันตำหนัก และเริ่มบ่มเพาะ ฝั่งทิศตะวันออกของกองกำลังสีม่วง บนฐานหินหยกมีตำแหน่งหรูหราแห่งหนึ่ง ตำหนักดาราม่วง เจ้าชิงชาเดินเข้าไปยังตำหนักนั้น โดยใบหน้ามัวหมอง ขณะเข้ามาถึงข้างใน ก็กำหมัดแน่น วังหลิน ข้าติดตามอาจารย์มาสองพันปี จนข้าเข้าใจนิสัยของอาจารย์ดี ท่านไม่ได้ให้เจ้าเข้าไปในอารามบรรพชนตรงๆ และไม่ได้ยกวิชาต้องห้ามสำหรับช่วยชีวิตกับเจ้า มันต้องมีเหตุผลสักอย่างของทั้งหมดนี้ หากข้าเดาไม่ผิดนี่คือการทดสอบที่แท้จริงของอาจารย์ หากในงานเฉลิมฉลองอีกสามเดือน เจ้าสามารถแสดงพรสวรรค์ของเจ้าออกมาได้ เมื่อนั้นท่านจะรับเจ้าเป็นศิษย์อย่างแท้จริง แต่ว่าวังหลิน ข้าจะไม่ให้เจ้าได้โอกาสนั้น ข้าไม่สนใจเรื่องตำหนักไผ่ม่วง แต่ข้าสนแค่ตำแหน่งศิษย์สายตรงภายในกองกำลังสีม่วง จะต้องเป็นของข้า น้องสองได้รับบาดเจ็บ และเกียรติการถูกใช้แน่นอน ส่วนน้องสามเป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ จึงน่าจะมีปัญหาน้อย ยังมีหนทางทำให้เขาฟังข้า น้องสี่ระดับบ่มเพาะของนางสูงส่ง แต่ข้ามีหลายวิธีในการต่อรองกับนาง น้องหกบรรลุขั้นเทวะไปแล้ว แต่หลังจากถูกซุนหยุนเอาตำแหน่งไป เขาก็ออกไปจากสำนักชะตาสวรรค์เพื่อฝึกฝนตัวเองข้างนอก หากเขากลับมาข้าก็ไม่อาจทำอะไรได้มาก แต่หากเขาไม่กลับศัตรูของข้ามีเพียงคนเดียวคือวังหลิน เดิมทีไม่คิดว่าคนผู้นี้จะเป็นภัยคุกคาม แต่วันนี้ข้าเห็นวิชาที่มันใช้ไม่ได้แย่นะ สมบัติก็ดี และแม้ระดับบ่มเพาะจะอยู่ขั้นแปลงวิญญาณระดับต้น ก็ยังสามารถคุกคามระดับปลายได้ เขาเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่สุดของข้า น่าเสียดายที่หลายปีมานี้ อาการบาดเจ็บของข้ายังไม่ฟื้นตัว ไม่เช่นนั้น แค่เซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับต้น ไม่พออยู่ในสายตาข้าแน่นอน เจ้าชิงชาเนี่ยเผยไปกายแสงชั่วร้ายขณะมองไปยังตำหนักไผ่ม่วง น้องเจ็ดข้าจะให้เจ้าต่อสู้กับน้องสี่ก่อนข้าจะไม่สังหารเจ้าแต่ข้าจะให้เจ้าได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องใช้เวลาหลายปีฟื้นตัวจากนั้นข้าจะกลายเป็นหนึ่งในเจ็ดศิษย์สายตรงและระดับบ่มเพาะของข้าก็จะเพิ่มจนเจ้าไม่คู่ควรจะอยู่ในสายตาข้าอีกต่อไปฝั่งทิศตะวันตกของกองกำลังสีม่วงมีตำหนักสีขาวหนุ่มและงามสง่าที่นี่คือตำหนักเว่ยม่วง ฝ่ายเว่ยนั่งอยู่ในตำหนักด้านหน้าเขาเป็นกิ่งไม้กิ่งหนึ่งนี่คือกิ่งไม้ที่เพิ่งหักออกมาจากต้น มันยังมีใบอ่อนอยู่ ฝ่ายเว่ยมองกิ่งไม้นั้น ระดับบ่มเพาะของวังหลินคนนี้น่าประหลาดนะตอนที่ข้าพบเขาในดาวแรกเปลี่ยนข้ารู้สึกว่าเขามีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกับ ที่เพิ่งแสดงออกไป และเมื่อตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้สมบัติและวิชาเซียนทั้งหมด น้องเจ็ดคนนี้ต้องมีความลับมากมายแน่นอนแต่ยิ่งมีความลับมากเท่าไหร่ก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเท่านั้น นิ้วชี้ขวาค่อยๆบรรจบลงที่มุมปาก ค่ำคืนในค่อยๆเข้ามากองกำลังสีม่วงเงียบสงบ คืนนี้สิ่งเดียวที่ศิษย์กองกำลังสีม่วงพูดคุยกันคือเรื่องวังหลิน วังหลินเป็นเสมือนอุกกาบาตที่น่าเฝ้าจับตาดูซึ่งโค้งข้ามท้องฟ้า จนทุกคนอดไม่ได้จะเงยหน้าคำถามก็คืออุกกาบาตนี้จะคงอยู่เพียงชั่วประเดี๋ยวหรือดำเนินต่อไปแบบนี้ วังหลินนั่งอยู่ในท่าดอกบัวและบ่มเพาะข้ามคืน เช้าของวันที่สองแสงอาทิตย์ก็ส่องตำหนักตัววังหลินลืมตาขึ้น หินหยกสวรรค์วังหลินคิดและมองออกไปนอกตำหนักหลังจากนั้นไม่นานน้ำเสียงอ่อนโยนก็ดัง น้องเจ็ดเจ้าพอมีเวลาว่างไหม ใบหน้าวังหลินก็ประหลาดใจในกองกำลังสีม่วงเขาไม่ได้กลัวเจ้าฉิงชาหรือน้องสี่แต่ต่อหน้าป้ายเหวยเขารู้สึกอยากจะหลีกเลี่ยงยังไงไม่รู้ โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ